ที่แล้วนะครับ อันนี้ลูกไก่เบตรัง ดูกันชัดๆ จะคล้ายลูกไก่ทั่วไป แต่ปีกมันจะสั้น อ่า อยากเข้ากล้องด้วยแล้วนะครับห่าน เนี่ยลูก ลูกไก่ จะมีไก่พันธุ์ผสม ไก่สามสาย เลี้ยงไว้ครับด้วยนะครับ คอกนี้มันจะเลี้ยงแยก อืมห่าน แล้วก็จะมีพวกไก่วัยรุ่น ไก่วัยรุ่นอยู่สามตัว หนึ่งตัวนี้ประมาณเกือบกิโลแล้วนะครับ ไก่ตัวใหญ่มาก นี่ เป็นไก่เบตรังนะครับ นี่กำลังผสมอยู่เห็นเลยนะครับ ผสมกับไก่ไข่นะครับ เป็นเบตรังรุ่นแรกๆนะครับ ที่พ่อเลี้ยงไว้ มันจะไม่ดุเหมือนเบตงนะครับ ถ้าเบตงมันจะดุมาก อ่าเนี่ย เลี้ยงปล่อยแบบธรรมชาติ ให้กินก็ข้าวโพดแห้ง ข้าวเปลือก แล้วก็หญ้านะครับ หญ้าเพิ่งไปตัดมาเมื่อกี้ ก็ก็ทำแบบง่ายๆ เนี่ย กั้นบริเวณ กั้นตาข่ายสีฟ้านะครับ กันงู แล้วก็เป็นอวน ก็กั้นประมาณเมตรห้าสิบหรือว่าสองเมตรนะครับ หลังจากปล่อยได้ประมาณ สามอาทิตย์นะครับ ทั้งห่านทั้งไก่ก็จัดการหญ้านะครับ ตรงนี้รกมาก พ่อให้เก็บไว้แม่ตัด เนี่ยครับ หญ้าเพิ่งไปตัดมา นี่ให้ ตัด ใบกล้วยนะครับ ใส่ลงไปทั้งหญ้า ให้ไก่มันได้เกี่ยเล่น นี่มีไก่วัยรุ่นอยู่สามตัว อันนี้จะเป็น บางตัวก็จะเป็นไก่ไข่ปลดระวางนะครับ ไปขอซื้อเข้ามา ตัวละแปดสิบ บางตัวก็ขอเข้ามาญาติให้มา เอาไว้ได้เก็บไข่ แล้วก็ไว้ขยายพันธุ์ต่อ นะครับ ลูกตัวเล็กๆ ขนมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆไก่เบตงเลย เนี่ยปีกมันจะสั้นนิดเดียว ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ดูลักษณะปีก ปลายปีกจะสั้น จะบินได้นิดเดียวนะครับ พวกนี้ ขนจะมีน้อยมาก นี่เป็น ไก่พันธุ์ผสมนะครับ หลายหลายอย่าง บินมา จากใกล้ๆบ้านก็มาอยู่ ก็เลยเลี้ยงไว้ มากินมานอนอยู่ที่นี่ ทำ คอกเสร็จก็ไก่ก็เลยเข้ามาอยู่ มีทั้งไก่แจ้พันธุ์ผสม ไก่พื้นเมือง ไก่ดำที่ว่าเชื้อกลายพันธุ์มานิดหน่อยก็มาอยู่ ค่อยพบกันคลิปต่อไปนะครับ